มาเก็บเวล7เลยเน็ก เฮ้ยอันนี้เวลป่านี่หว่าเย็ดแค่เพิ่งเคยเห็น เจออีเวลินด้วยฟังไหมวะเนี่ย มาผมมีตันละ เอาชีฟช็อตมาลองมาโดนตันดูดิ เดี๋ยวรู้ ฝากโอ้ย ยังไม่ตันยังไม่ตัน ถ้ามันควงแล้วก็ปาด นี่โดนตันทีครึ่งหลอด ฟาร์มยาก ไข่แตกเลย เอ้ยเอ้ย โอ้โอ้ แก๊งเองตายเอง อ๋อยังไม่ไปอีก อะไรเนี่ย จะเอาเพย์ปะเนี่ยโอเคไม่ตายด้วย ได้เนี่ยมันควงไปแล้วอะ เปิด R แล้วก็ตันแล้วก็อีกใน เอ้ยไม้ป่าซะดีๆฟาบโหดูเลือดเด้งดิ เฮ้ย เฮ้ยผมไม่ได้กดขำนะมันขำเอง เฮ้ยอีเวลินอยู่ล่าง โอ้โหแฟดใส่อย่างนี้เลยเหรอ <laughs> เขาจะแฟดตันช่วยไงจะว่าไปก็ไม่ได้เล่นเคนานเหมือนกันนะเนี่ย กำลังไปจ้า เอาได้ โอ้โหฟิตโคตรแรงอีเวลินแฟด เอาแล้วกลับมาทำไม โถ่เอ้ย เอาดิ ไปต่อได้มันไม่มีแฟด โล่ระเบิดใส่ โอ้ โหแรงจัง เฮ้ยสวย อ้าว <laughs> แฟดมารับปลาเต็มๆเลยจังหวะนี้ 20 วิเอา นี่อะไรอะ <laughs> ซามิล่าจะมาดัก Renekton เหรอ แป๊บนึง มาเลย ต้องไปปะเนี่ย เฮ้ย โอ้ระวังระวังผมกำลังเดินมา ใครดิ เออซุปเปอร์ซีซีอย่างนั้นแหละ อ่ะโอ้โหอันติ แจ็คออกดีวายว่ะ อุ้ยโอ้โหไม่ได้ดู โอ้ยรักมันแรงนะเว้ย เฮ้อ ปาด เฮ้ยตรงนี้อะไร โอ้เยอะไปทำไมอะ กำลังจะไปเอาเลสถอยถอยถอยไม่ใช่ละ เฮ้ย สวย ต่อได้ปะ เฮ้ยผมไม่อยู่ ใจเย็นๆไหวปะเนี่ย เฮ้ยซามิล่าซามิล่าเอาซามิล่าก่อนดิ เฮ้ย ซามิล่า pentakill ได้นะ ชิบหายแล้วไม่น่าบวกเลยผมไม่อยู่อะ ยังไงครับพี่แจ็ค ต่อได้ อุ้ยปลาสวย ต่อเลย อุ้ยไปแล้ว <laughs> เอาอะไรไปรอด เฮ้ยข้างหลัง โอ้ยกำแพงสวยจัด <laughs> อุ้ยกลางโดน กำลังไปกำลังไป โดนไหม อุ้ยปล่อยให้คิวด้วยวะใจดีจังอะฟิต เฮ้ยเฮ้ยมีคนดักมีคนดัก แรชอ้าวกลับมาตรงนี้จ๊ะเอ๋ <laughs> เต็มเต็ม เฮ้ย ฮัลโหล report แอนิเวียเดินออกไม่ได้เออเดดแม่งพวกแอนิเวียทันเดอร์เงี้ยมันเป็นตัวเกรียนเพื่อนได้ด้วย เอาแล้ว โอ้โหไปนู่นตามไม่ทันอ่ะโอ้ฟีดโคตรแรง โอเคกัดใส่แม่งเลยโอเคเขาเวิร์ดยอมละ เปิดติโซโลบอลลอน จีจี แต่ก็ไม่ได้ โอ้ยมันใครวะโอ้ยเจ็บ สวยแฟตสวยแฟตสวย มีสตันอยู่ให้มันมา โอ้ยหายไปเลยวะนี่แหละมัดนะเนี่ย ไปไหนไพ่กลับมานี่W สวยเฮ้ยเลนล่างชัดดาวแล้วอดทนไว้ วิ่งอยู่โอ้หายไปเลย แรงจังอะ สวัสดีเพื่อน มีรองเท้านะเว้ย ตันปาดชัดดาววิ่งจากบนมาล่าง <laughs> แต่ก็คุ้มนะได้3คิวรองเท้า ลดซีซีดีกว่าเคียวมันออกเวทจะให้ออกทาบิแก้ทางเคียววัดบางทีไอเทมมันก็แนะนำมั่ว <laughs> เคยเห็นคลิปอยู่แบบว่าเจออีเวลินแล้วแบบไอเทมมันแนะนำให้ออกทอนเมลอะยังฮาเลย ครึ่งหลอด มีคลิปโอพี เฮ้ย1v2 ไหวเปล่าวะเนี่ย ถ้าจะไม่วะ โอ้ยอีคลิป ได้นะเนี่ย เอาตัวอะไรดีวะ เคียวแล้วกันเฮ้ยมันติดไปแล้ว โอเค เออ อุ๊ย อุ๊ย มาทำไมฮะ โอ้ย teleport มันมี ulti อ่ะ โอ้ยแฟดดีรอเลย ทวิต AP แม่งแรง เฮ้ยอย่าวาร์ปตรงนั้น no เอามาดิเลนล่างเนี่ยดันโคตรลึกเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวาร์ปไปตรงนั้นนะ ทวิตเกิด <laughs> กำลังไป โอ้แฟดหลบ ulti มาช่วยแล้ว แฟด แฟดอะไรกันเยอะแยะ เอาทวิตได้ปะ มันหายตัว นี่ อ๋ออันติ10 วิอะ ตัวปะเนี่ย กันป้อมบนให้หน่อย วิกลางเยอะ กำลังไปกำลังไปโอ้โหทวิตแอสซัสซิน โน ทีมไฟมันน่ากลัวจะล้วงไงวะเนี่ยมีเคลคอยอันติช่วย แมวแมว ออกมา โอ้โหนี่ไงนะ อ๋อโดนใคร Help me Help me อ๋อ จะตายแล้ว โอเคได้อยู่ โดนลุมอย่างนี้ก็ไม่ไหววะ โอเคคลาสสิก ไหวปะ มันมีทอนเมลนะ ทริปเปิล <laughs> เลยมัดแฟตติด <laughs> ไปบอลลอนสองคนก็ได้รีบเอารีบเอาสมัยสวย หนีดิ ต้องปล่อยแล้ววะ <laughs> ผู้เสียสละ เฮ้ยอันตีไม่โดน สวย เอาเคลได้ปะ สวยสวยสวย ไพ่ยังอยู่แล้วเนี่ย แคร่ตายหมดละ เฮ้ย เลือดเต็มแล้วอะแป๊บเดียวแล้วเนี่ย บอลลอนได้ปะ เอาบอลลอนบอลลอนเฮ้ยนี่นี่นี่ เจอเจาะเกาะเข้าไป โอ้ยคลาสสิกโดนเคลไล่ตีเกือบตาย โอ้ ต่อได้อุ้ยขังสวย โอ้ยกด Q ไม่ทันมันตีบาสโคนก่อนบอลลอนดีกว่าไหม มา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 ไฟก็ไฟ ช่วยด้วย อุ้ย GA GA เข้าไปเลยเข้าไปเลย มันใช้ทุกอย่างแล้ว สวย เอลเดอร์จะเกิดเพื่อน เฮ้ยช็อตนี้ จะรอดไหม น่าจะไม่รอดวะ โอ้โหแล้วเคียวได้ชาร์จดาวเคียว late game ยังไงมันก็โหด เสียเอลเดอร์ปะเนี่ย รอก่อนรอเพื่อนมาก่อน เอลเดอร์ฟรีครับจังหวะนี้ แอนิเวียทำดีมากเดินมา combo โคตรสวยเหมือนกัน <laughs> แล้วตั้งกำแพงขวางทำไม <laughs> เฮ้ยคลาสสิกคลาสสิกไปโน่นแล้วคลาสสิกโยแล้วช็อตนี้ ครับดีเอาป้อมก่อน เฮ้ย อ๋อไม่น่ารีบเข้าไปเลยทำไมไม่เอาป้อมก่อนฮัลโหล โดนซีซี โอเคมีเอลเดอร์นี่เสียเอลเดอร์ฟรีเลยช็อตนะ ถ้าคาริตายก็จบละ เนี่ยไม่มีใครเอาหนูเหรอ โอเค เนี่ยก็ต้องใช้เอลเดอร์อย่างนี้ถึงจะคุ้ม เฮ้ยแต่ mana หมดว่ะหนีเลยยังไงก็ไม่รอดอะ <laughs> วิ่ง <laughs> ไปเปิดเลยก็ได้ เอ่อ เอ้ากำแพงสวยมาก ไล่หนูให้อยู่ โอ้ยโดนลุมช่วยด้วย เอาหนูดิ โอเคหนูตายละ ดูมันลุมผมดิ ฮะมานี่เออเคลแม่งยื้อโคตรนานเลยมีทั้งซอนย่าทั้งอันติ จี